สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูงานโครงหลังคาบ้านสไตล์นอร์ดิกแบบประยุกต์ให้เข้ากับสภาพภูมิอากาศของประเทศไทย บ้านสไตล์นอร์ดิกก็คือหลังคาที่ยื่นลงมาก็จะเสมอกับตัวผนังพอดี คือไม่มีชายคา แต่ผลกระทบที่ตามมาเราก็พอที่จะทราบกันดีอยู่ว่านะครับ บ้านไม่มีชายคาก็จะได้รับผลกระทบต่อแสงแดดโดยตรง เวลาฝนตกลงมาก็จะไม่มีกันสาดป้องกันน้ำฝนที่จะสาดเข้าสู่ผนังของตัวบ้านนะครับ แต่ที่สำคัญน้ำฝนจากโครงหลังคาตัวนี้ก็จะไหลอาบที่ผนังทำให้ผนังเกิดการอุ้มน้ำแล้วก็อิ่มตัว น้ำก็จะไหลซึมเข้าสู่ภายในตัวบ้าน แล้วก็ทำให้อุปกรณ์ภายในบ้านเกิดความเสียหายได้ สำหรับโครงหลังคาบ้านนอร์ดิกหลังนี้นะครับ เราก็มีการประยุกต์ยื่นชายคาด้านทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกออกมาข้างละ 50-60 เซน ก่อนที่เราจะทำการขึ้นอาเส เราก็จะต้องทำการประกบเหล็กก่อนนะครับ เราก็ไปฟังเสียงช่างสวัสดิ์นิดนึงนะครับ
ไอ้วัดครับ ไอ้วัด เหล็กเฮ็ดอาเสนี่ขนาดเท่าใดครับ 5 นิ้ว
คูณ 2 ครับ
2 คูณ 4
2 คูณ 5 ครับ
หาประกบคู่นะครับ
ประกบคู่
โอ้
ความหนา 2.3
2.3 ตัวนี้ความหนา 2.3 นะครับ
เมื่อทำการประกบเหล็กเสร็จนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการถ่ายระดับหาระดับความสูงของเสา เมื่อได้ระดับความสูง เราก็จะตัดที่คอเสาส่วนเกินออกเพื่อที่จะวางแผ่นเพจ การติดอาเสตัวนี้เมื่อติดเสร็จจะต้องให้อยู่ในระดับคานที่ทำการเทเอาไว้ระหว่างหัวกับท้ายตัวนี้นะครับ ตัวนี้ติดแผ่นเพจ หลังจากนั้นก็ยกเหล็กอาเสขึ้นไปทำการติดตั้ง คือเหล็กอาเสที่ใช้ก็คือขนาดเหล็กกล่องขนาด2 คูณ 5 ประกบคู่ ความหนาก็อยู่ที่ประมาณ 2.3 มิลลิเมตรนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ก็จะมีการเทเสาเอาไว้อยู่ทั้งหมด 17 ต้น ในช่วงระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังก็จะมีการเทคานปูนเสริมเอาไว้ สำหรับช่วงกลางของเสาตัวนี้เราก็จะใช้เหล็กทำอาเสหรือว่าทำคานแทนคานปูนนะครับ บ้านสไตล์นอร์ดิกเป็นรูปแบบบ้านที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมของยุโรปตอนเหนือ ถือเป็นอีกหนึ่งสไตล์บ้านที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในตอนนี้ นอร์ดิกเป็นสไตล์บ้านแถบคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย ประเทศที่อยู่ในกลุ่มนอร์ดิกก็จะได้แก่พวกสวีเดน ฟินแลนด์ ไอซ์แลนด์ นอร์เวย์ เดนมาร์ก และก็หมู่เกาะกรีซแลนด์นะครับ จุดเด่นของนอร์ดิกเขาก็จะมีรูปทรงจั่วคล้ายกับโรงนาในยุโรป เน้นความเป็นธรรมชาติของสีและวัสดุอุปกรณ์ รวมไปถึงประโยชน์ในการใช้สอยมากกว่าความสวยงาม ปัจจุบันบ้านสไตล์นอร์ดิกก็ได้มีการประยุกต์ผสมผสานเข้ากับบ้านหลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นมินิมอลสไตล์โมเดิร์นสไตล์ลอฟหรือรวมไปถึงแบบสไตล์หรูหราเป็นที่นิยมอย่างมากมายในตอนนี้นะครับ เมื่อเราทำการไล่ขึ้นอาเสด้านข้างความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ 11.5 เมตร หลังจากนั้นเราก็จะเสริมอาเสช่วงกลางระหว่างเสา เมื่อเราขึ้นอาเสเสร็จหลังจากนั้นเราก็จะทำการติดตั้งเสาดั้ง
ส่งไปไว้ทางในเดี๋ยวคุยกันไปตัวเดียว
เสาดั้งมีความยาวเท่าไหร่ ช่างสวัสดิ์มีคำตอบนะครับ
ไปวัดเสาดั้งขึ้น ความสูงประมาณจักเมตรครับ
3 เมตร 50ครับ
ครับเสียงดังๆครับพี่น้องจะได้ยินน้ำครับ3
3 เมตร 50
เมตร 50เนาะ
สำหรับการติดตั้งเสาดั้งตัวนี้ก็จะต้องทำการทิ้งดิ่งหาระดับแนวตั้ง เมื่อได้ระดับเสร็จก็ค้ำสามขาเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็จะนำอกไก่ขึ้นไปทำการติดตั้ง อกไก่ตัวนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 13.5 เมตร ถ้าเราต่อเป็นเส้นเดียวกันเรายกขึ้นไป ถ้าใช้คนในการยกก็จะลำบากนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นเราก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนที่จะทำการติดตั้งอกไก่ คือเหล็กที่ใช้นะครับ เสาดั้งกับอกไก่ตัวนี้ก็จะใช้เหล็กกล่องขนาด2x4ประกบคู่ ความหนาก็อยู่ที่ประมาณ 2.00 มิลลิเมตรนะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งเสาดั้งอกไก่เสร็จ หลังจากนั้นก็ตามด้วยจันทัน จันทันตัวนี้ก็จะใช้เหล็กกล่องขนาด2x4ความหนาก็อยู่ที่ 2.00 ความยาวอยู่ที่ 6.4 เมตร ความห่างแต่ละตัวนะครับก็อยู่ที่ 1.3 เมตร บ้านหลังนี้ก็จะมีความลากเอียงของหลังคาอยู่ที่ 40 องศา ช่างสวัสดิ์ก็จะมีวิธีการหาคือสูตรง่ายๆนะครับ เขาก็จะเอาขนาดความกว้างของตัวบ้านคูณด้วยองศาคูณด้วย 40 แล้วก็จะได้ออกมาความสูงของเสาดั้งแล้วก็ติดอกไก่ ก็จะได้องศาของบ้านหลังนี้พอดีเลยนะครับ เรามาชมบรรยากาศ มุมสูงของหลังคา คือเป็นลักษณะของทุ่งขมุมณบ้านสำโรงอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ กับบรรยากาศดีๆกลางทุ่งสวยงามมากเลยนะครับ ความห่างของจันทันตัวนี้ช่างสวัสดิ์ก็มีคำตอบเหมือนเดิม
ไอ้วัดความห่างของไอ้จันทันนี่เท่าไหร่ครับนี่ เมตร 30เนาะครับเนาะ
และจันทันก็จะมีความยาวอยู่ที่ 6.4 เมตร ตัวนี้ก็จะยื่นออกจากผนังไปอยู่ที่ประมาณ 60 เซน ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของการดัดแปลงเป็นกันศาสตร์นะครับ ป้องกันน้ำจากหลังคาลงไหลลงไปอาบตัวผนังของตัวบ้าน แล้วทำให้ผนังเกิดการอุ้มน้ำอิ่มน้ำ
เสียงมาก
น้ำก็จะไหลก็จะรั่วเข้าสู่ตัวบ้าน แล้วก็จะทำให้อุปกรณ์ภายในบ้านเกิดการเสียหายได้ แต่ข้อเสียนะครับ ก็จะทำให้รูปแบบของนอร์ดิกเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบทางอาจจะไม่สวยหรืออาจจะสวย ตัวนี้เจ้าของบ้านก็จะเป็นผู้มีคำตอบให้นะครับ
ฝนตกทำงานไม่ได้อะไรแล้วล่ะ
มันมาแล้วครับพี่น้องฝนตกครับฝนตก
ครับบรรยากาศสายฝนว่ะ
คืออุปสรรคของการทำงานของช่างหลังคาของเรานะครับ เพราะว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นก็เกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นตู้เชื่อมไฟเบอร์ตัดเหล็กลูกหมูไว้สำหรับเจียนะครับ พวกนี้ก็เกี่ยวกับไฟ ถ้าเราฝืนทำงานต่อก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องทำการหยุดพักรอให้ฝนหยุดก่อนถึงจะเริ่มปฏิบัติงานต่อนะครับ เมื่อฝนหยุดตกก็เริ่มปฏิบัติงานต่อเลยนะครับ ก็ไล่ติดจันทันแถวที่2ให้แล้วเสร็จสำหรับช่างผู้ดำเนินงานของเราก็ทีมงานช่างสวัสดิ์ช่างเหี่ยวพร้อมกับผู้ช่วยน้องเกียนแล้วก็มีผู้ช่วยมาใหม่อีกหนึ่งคนนะครับ เมื่อเราทำการไล่ติดจันทันจนแล้วเสร็จ ต่อไปเราก็จะทำการติดแปรบนแปรบนแล้วก็ใช้เหล็กกล่องขนาดนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งความยาวก็อยู่ที่14 เมตร ความห่างก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราจะเลือกนำมาทำการมุงนะครับ ถ้าเป็นกระเบื้องซีแพคความห่างก็อยู่ที่ประมาณ30 เซนถ้าเป็นสันไทยหรือเมทัลซีตตัวนี้ความห่างก็อยู่ที่ประมาณ1 เมตรถึงเมตร 20นะครับแต่หลังคาหลังนี้เราก็จะใช้เมทัลซีนในการมุงนะครับ การที่เราจะทำการติดแปรบนแต่ละเส้นนะครับ เราก็หาระยะความห่างได้ หลังจากนั้นก็ใช้เต้าในการตีเส้นให้เขาอยู่ในระดับแนวเดียวกัน หลังจากนั้นเอาเศษขึ้นมาทำการติดเข้าไปก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเศษ เมื่อติดเศษเสร็จแล้วก็เอาตัวเส้นยาวมาทำการต่อได้ แต่จะต้องให้อยู่ในระดับแนวเส้นที่เราทำการตีเอาไว้หรือว่าหาเอาไว้นะครับ เวลามุงหลังคาเวลายิงสกรูก็จะได้ยิงง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเราทำการติดแปรบนเสร็จนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะลงไปทำการเสริมสะพานหนูให้กับโครงหลังคา สะพานหนูตัวนี้นะครับ ช่างสวัสดิ์กำลังจะติดเสาดั้งของสะพานหนู ก็ความยาวอยู่ที่ประมาณเมตร56 เซนนะครับสำหรับความยาวของสะพานหนูก็อยู่ที่ประมาณ12 เมตร เหล็กที่ใช้ก็จะเป็นเหล็กกล่องขนาด2x4ประกบคู่ ก็เป็นการเสริมโครงหลังคาให้เกิดความแข็งแรง ก็อย่าลืมนะครับว่าบ้านสไตล์นอร์ดิกคือหลังคาทรงจั่วตัวนี้ก็จะมีความสูง เมื่อพายุพัดมาก็อาจจะทำให้โครงหลังคาเกิดการบิดตัวได้ เมื่องานโครงหลังคาเสร็จนะครับ งานต่อไปก็จะเป็นการมุงหลังคาโดยการใช้เมทัลซีตในการมุงสำหรับวันนี้งานนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อนนะครับ เราก็จะไปพบกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ